วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับนะคะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่จะไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอ support ทางตรงแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะค่ำคืนนี้พรุ่งนี้ก็วันพระแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยตั้งชื่อ random ว่าผีบ้านผีเรือนนะคะผีบ้านผีเรือนนะคะเจ้าของแต่เก่าก่อนที่คุณพักอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดบ้านเช่าหรืออะไรก็ตามนะคะเขาอยากจะสื่อสารกับคุณและบุญกุศลที่คุณทำไปให้เขาเขาได้รับไหมนะคะมาดูกันค่ะนะคะค่ะนะคะผีบ้านผีเรือนเจ้าของแต่เก่าก่อนไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าคอนโดหรือบ้านเดี่ยวนะคะของคุณเขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณคะแล้วเขามีจิตอะไรที่ต้องการจะสื่อสารกับคุณผลบุญที่นะคะที่คุณอุทิศให้ไปให้เขาเขาได้รับไหมนะคะช่วงเวลานี้พรุ่งนี้ก็วันพระแล้วนะคะเป็นวันพระใหญ่ด้วยซ้ำนะคะเขาได้รับบุญกุศลกับคุณหรือไม่นะคะมาค่ะเขาต้องการสื่อสารอะไรกับคุณคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะในร้ายมีดีในดีมีดีนั่นเองนะคะนี่คือแสงไฟสว่าง แห่งชีวิตนะคะเขากำลังจะมาบอกสื่อสารกับคุณว่านะคะสิ่งที่คุณทำอะทำมาถูกแล้วนะคะแล้วนี่คือเจ็ดเหรียญโอกาสใหม่ๆนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาบุญกุศลที่คุณส่งให้เขาเขาได้รับโดยทั่วถึงนี่คือแสงสว่างที่คุณส่งให้เขาเหมือนเป็นแสงเทียนนะคะเหมือนเป็นแสงเทียนนำทางให้เขาไปอยู่ในภพภูมิแต่เขาไม่ได้ไปอยู่ในภพภูมินะคะเขาอารักขาเขาเขามาอารักขาคุณเขามาดูแลคุณเพราะเขายังอยู่ในภพภูมิยังเวียนว่ายตายเกิดยังเป็นนะคะภพภูมิอยู่นั่นเองนะคะผีบ้านผีเรือนที่คุณอาศัยอยู่เขามาขอบคุณคุณนี่คือแสงสว่างชีวิตใหม่นะคะนี่คือเพจนะคะ Page of Wands นั่นเองนะคะชีวิตใหม่ๆโอกาสใหม่ๆแสงแห่งชีวิตของเขาแสงแห่งดวงจิตของเขากำลังส่งสื่อสารให้กับคุณได้รู้ว่านะคะสิ่งที่คุณส่งไปให้เขาเขาได้รับไม่จะว่าจะเป็นอาหารทิพย์เครื่องนุ่มห่มทิพย์นะคะอะไรต่างๆที่คุณส่งแผ่ไปให้เขาเขาได้รับทั้งหมดนั่นเองค่ะมาค่ะและในตอนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรกับคุณคะนะคะณช่วงเวลานี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรคะนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้ไปให้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่มนะคะ อาหารการกินเขาได้รับเต็มเปี่ยมเลยนะคะนะคะ แล้วยิ่งที่ยิ่งคุณนั่งสมาธินะคะ เขายิ่งได้รับเยอะนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอก และตอนนี้เขาเฝ้ามองคุณ เขามองคุณเป็นอย่างไร เขาอยากจะมีอะไรมาบอกคุณคะนะคะ ณ ช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ขอให้เขามาช่วยหนุนนำคุณให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่แค่เจ้าที่เจ้าทาง ไม่เอ้ย ไม่ใช่แค่ผีบ้านผีเรือนนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนี่คือ King of Cup นะคะ นี่คือนะคะ เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่ศาลพระภูมิของคุณนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนและเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทางของคุณเป็นท่านผู้ทรงศีล เป็นพระฤาษีเป็นชีปะขาว นี่คือพระภูมิศาลพระภูมิของคุณ เจ้าที่เจ้าทางเลยนะคะ ทุกคนท่านมาบอกคุณเลยว่าคุณเตรียมตัวรับความสุขได้เลย King of Cup ไม่ว่าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์ตอนยังไงภายในเจ็ดวันนี้ แสงสว่างแห่งชีวิตคุณจะมีแต่คำว่าสิ่งโชคดีเข้ามาหาคุณ ภายในที่คุณเห็นแล้วคุณนับไปอีกเจ็ดวันนะคะ แสงสว่างแห่งวันใหม่ของคุณจะมีแต่ความว่ารุ่งโรจน์ชัชวาลเหมือนแสงไฟนี้นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกความสุขครั้งใหม่ภายในเจ็ดวันนี้ค่ะนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนผ่านนั่นเองนะคะ ความสุขบ้านหลังนี้นะคะ ท่านชอบท่านรักและเอ็นดูคุณมากนะคะ เพราะว่าท่านรู้สึกว่าคุณทำให้บ้านหลังนี้มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็บ้านคุณก็สะอาดด้วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่ท่านมาบอก ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณอยู่ไปเถอะค่ะ คุณอยู่ไปเลย ท่านกำลังจะมอบโชคครั้งใหญ่ให้คุณคุณ นี่คือราชินีถือเหรียญคุณอยู่ไปเลยค่ะ บ้านหลังนี้ คอนโดหลังนี้ ห้องนี้นะคะ คุณจะมีแต่โชคลาภ คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ เราบอกเลยนะคะ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ นี่คือนะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือสิ่งสำเร็จ เจ็ดถ้วยแห่งเจ็ดจักรวาลนั่นเองนะคะ ความสำเร็จการเงินของคุณ ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจหญิง คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการเจรจาและ ในด้านการเงินนะคะ ครอบครัวคุณก็บริหารเก่ง การเงินคุณก็บริหารเก่งนะคะ คุณเป็นนักธุรกิจที่หาตัวจับยากนั่นเองนะคะ และความสุขของคุณกำลังจะได้รับมานั่นเองนะคะ และสามีของคุณก็เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ มัน balance กันได้นะคะ ระหว่างคนใจร้อนกับคนใจเย็นนั่นเองนะคะ ท่านมาบอกว่าท่านกำลังจะส่งความสุขให้กับพวกคุณทั้งสองคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือคนโสดหรือคนไม่โสดหรือคนมีครอบครัวก็ตามนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ห้าดาบ คุณไม่ต้องกลัวอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอนะตอนนี้นะคะ อุปสรรคแน่นอนมันต้องเจอบ้างแหละ ถ้าใครไม่เจอก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วนะคะ ทุกคนต่างก็เจออุปสรรคปัญหาห้าดาบ การเจออุปสรรคปัญหาท่านนี้ท่านเห็นนะคะ ผีบ้านผีเรือนท่านก็เห็นว่า มีสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ให้คุณได้รับรู้ไว้ว่านี่มันคือเวรกรรมนะคะ คุณก็เคยสร้างกับคนที่ที่ทำร้ายคุณมา เพราะฉะนั้นอีกไม่นานนะคะ สิ่งไม่ดีนะคะ สิ่งไม่ดีจะออกไปจากชีวิตคุณ ใช่ว่าคุณจะเจอแบบนี้คนอื่นเขาก็เจอนั่นเองนะคะห้าดาบ ความพ่ายแพ้ความเสียใจให้ลุกขึ้นมาค่ะ ท่านแอบมอง ถ้าเป็นผีบ้านผีเรือนเป็นผู้หญิงนะคะ แอบมองคุณอยู่นะคะ แต่ว่าท่านก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันคือเวรกรรมที่คุณจะต้องเจอ ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วให้คุณลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาค่ะ wake up ค่ะ สู้กับชีวิต นั่นเองแล้วทำตัวให้สดใส แล้วสิ่งนั้นจะมาลายหายสิ้นนั่นเองนะคะ เมื่อคุณยิ้มแล้วคุณรักตัวเองนะคะ บอกตัวเองว่าคุณเป็นคนที่โชคดี แล้วชีวิตใหม่ พรุ่งนี้คือวันใหม่ เริ่มนับแต่พรุ่งนี้แล้วภายในเจ็ดวันคุณจะเห็นปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณจะเกิดขึ้นทันที แล้วพูดแต่ว่าฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันรวย ฉันมีความสุข ฉันคือผู้โชคดีในประเทศไทย มีฉันคนเดียวนั่นแหละที่มีแต่ความโชคดี แต่ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพก็บอกรัฐของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือถ้าคุณนะคะ บ้านหลังนี้ปีมะเส็ง ปีมะเส็งเป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์ของคุณ นี่คืออะไรคะ นี่คืองูเล็กนะคะ ใครที่เกิดปีมะเส็ง หรือว่าปีงูเล็กจะปีแห่งการเปลี่ยนผ่านชีวิตใหม่โอกาสใหม่บ้านหลังใหม่คุณปรารถนาจะมีบ้านนะคะ เป็นร้อยเอเคอร์มีที่ดินมีที่นา นี่คือ Page of Wands นะคะ มีที่ดินมีที่ไร่ที่นา หรือคุณต้องการงานใหม่ตอนนี้คุณยังไม่ได้งาน คุณจะได้งานใหม่ คุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ครั้งนี้มันจะทำให้ครอบครัวชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรือง บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยบ้านหลังนี้จะมีแต่ความสุขให้กับคุณและคุณจะได้บ้านหลังที่สองที่สาม แต่ถ้าใครอยากได้งานใหม่ คุณจะได้งานใหม่นะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ เรายืนยันค่ะเสียงลิ้นรัว นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะ แต่ขอให้คุณบอกว่าคุณโชคดีนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมานะคะ ท่านจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณเงินทองนะคะ ของกินของใช้เหลือกินเหลือใช้แน่นอนค่ะต่อค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ ขอบคุณค่ะ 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 อีกไม่นานภายในเจ็ดวัน ภายในเจ็ดวันนี้นี่คือความสุขครั้งใหม่ บ้านหลังใหม่ เงินครั้งใหม่ นี่คือ นี่คือโชคลาภท่านเราบอกแล้วไงว่าคุณจะมีโชคลาภไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่ผู้หญิงคุณจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ ใหญ่เหลือๆ ใหญ่เหลือล้นโชคลาภทางด้านการงาน ผู้ชายคุณจะมีโชคลาภทางด้านการงาน การเจรจาต่อรองอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆคุณที่คุณได้รับมา คุณจะได้รับความสำเร็จที่ผ่านมาคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหาสะดุดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ภายในเจ็ดวันนี้คุณจะได้รับข่าวสารดี และข่าวสารนั้นเป็นทั้งเรื่องการงานและการเงิน งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ การเงินโชคลาภโปรเจกต์ที่คุณจะได้รับมานั่นเองนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่สร้างงานสร้างเงินให้คุณตลอดชีวิต มีครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าเป็นผู้หญิงคุณประสบความสำเร็จในด้านการงาน การเงินมีเหลือกิน เหลือใช้เหลือเก็บ นี่คือโชคแบบฟลุกๆนั่นเองนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ นี่คือนะคะ ส่วนที่คุณทำบุญทำกุศลไปให้ผลบุญที่คุณส่งไปให้ท่าน ไม่ว่าจะเป็นผีบ้านผีเรือน พระภูมิเจ้าที่ท่านก็มาบอก และท่านอยากบอกอะไรคุณคะ ให้คุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆเลยค่ะ บ้านคุณ คอนโดคุณเป็นคอนโดห้องเดียวที่มีได้รับโอกาสนี้ ห้องเช่าห้องเดียวที่ได้รับเงินทองจากนะคะ ผีบ้านผีเรือนจากเจ้าที่เจ้าทาง เพราะคุณความดีที่คุณส่งผลบุญแผ่บุญกุศลให้กับท่านทั้งหลาย ทุกวันทุกเวลา ไม่ว่าเวลาหลับหรือเวลาตื่น ยิ่งพรุ่งนี้เป็นวันพระ นะคะ แผ่บุญกุศลให้ท่าน แล้วก็ขอพรจากพระองค์ท่าน ให้ท่านให้โชคให้ลาภคุณ แล้วท่านจะมอบโชคมอบลาภให้คุณก้อนใหญ่ค่ะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ และที่สำคัญตำแหน่งงานใหม่ ถ้าใครเป็นผู้หญิงนะคะ นี่คือ Queen of Wands นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่เฉลียวฉลาด เก่งงาน เก่งเงิน คุณจะเฉิดฉาย คุณจะมีออร่า คุณจะสวยขึ้น คุณจะมีจริต จริตในการเจรจาต่อรองนะคะ คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณ ปัญหาเป็นบทเรียนที่ดีนะคะ จงนำปัญหามาเป็นบทเรียนให้เป็นตอบโจทย์ ให้ชีวิตคุณได้รุ่งโรจน์มากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือราชินีถือไม้เท้า คุณจะมีวงสังคมมากขึ้นได้พบปะสังสรรค์บุคคลมากหน้าหลายตานะคะ แล้วมันจะทำพาให้ชีวิตคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองโอกาสใหม่ๆนั่นเอง บ้านหลังนี้มีแต่ท่านจะมาสนับสนุนให้คุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการ support จาก หัวหน้างานที่เป็นผู้ชายนะคะ ได้รับการ offer จากหัวหน้างานที่เป็นผู้ชายนั่นเองค่ะนะคะนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงไงต่อคะสิ่งที่ท่านจะมาบอกคุณภายในเจ็ดวันนี้ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจากผลบุญที่คุณส่งให้อุทิศให้กับเจ้าบ้านเจ้าเรือนผีบ้านผีเรือนเจ้าของแต่เก่าก่อน และพระภูมิเจ้าที่ท่านมาบอกด้วยนี่ค่ะนะคะ เราไม่ได้เอ่ยถึงท่านแล้วท่านก็ลงมาเลยค่ะ บอกว่าต้องเอ่ยถึงเราด้วยนั่นเองและนี่คือครบวงจร ครบวงจรในบ้านของคุณ ครบวงจรในนะคะ สถานที่คุณอยู่อาศัยนั่นเองต่อค่ะ ปัญหาที่หนักหน่วงเกี่ยวกับลูกของคุณ ปัญหาที่หนักหน่วงเกี่ยวกับลูกของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณรัก คุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นคนที่รักลูกมาก ถ้าใครมีครอบครัวนะคะ คุณจะเป็นแม่ที่ดีของลูก ปัญหาที่คุณค้ำคอสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงที่มีลูกแล้วนะคะ แม้ลูกคุณจะโตก็ตาม แต่คุณก็ยังโอบอุ้มลูกคุณเหมือนลูกคุณ เป็นเด็กอยู่นั่นเองนะคะนะคะ และที่สำคัญนะคะ ปัญหาที่ลูกคุณทำมานะคะ มันจะแก้ไขได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะชี้ทางให้คุณชี้ทางออก คุณจะกลัวอะไรเล่า คุณมีไม้เท้าไฟนะคะ ไม้เท้าไฟตั้งสิบไม้เท้า โอกาสใหม่ๆ แสงสว่างแห่งวันใหม่กำลังจะส่งมาให้คุณ การงานของคุณณขณะนี้ถ้าคุณเจองานนะคะ งานที่หนักเอางานมาทำที่บ้าน คุณก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ผลงานคุณจะโดดเด่นภายในเจ็ดวันนี้ มันจะเสร็จภายในเจ็ดวันนี้ ความสุขของคุณมันมาทั้งความรักและเงินตรานั่นเองนะคะ ความสุขของคุณกำลังจะก้าวเข้ามาหาคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ภายในเจ็ดวันนี้สำหรับผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของแต่เก่าก่อน และพระภูมิเจ้าที่ที่คุณอาศัยอยู่นั่นเองค่ะ ท่านกำลังส่งสัญญาณมานะคะ แล้วก็นะคะ ปัญหาอุปสรรคแฮงแมน อุปสรรคนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องรอนะคะ ถ้าปัญหาอุปสรรคบางเรื่องมันแก้ไขได้ ก็แก้ไข แต่ถ้าบางเรื่องมันแก้ไขยังไม่ได้นะคะ ก็ลองรอจังหวะทบทวน บางเรื่องมันอาจจะแก้ไขได้เร็วภายในเจ็ดวัน แต่บางเรื่องมันอาจจะแก้ไขไม่ได้ทันท่วงที ก็ขอให้คุณทบทวนนะคะ ทบทวนดูนะคะ ไม่ใช่ว่าเรื่องทุกเรื่องปัญหาทุกปัญหามันจะแก้เสร็จภายในเจ็ดวันจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าเรื่องบางเรื่องมันจะอาจจะแก้ไขคลี่คลายภายในเจ็ดวัน แต่เรื่องบางเรื่องนะคะ มันคุณขอให้คุณปล่อยวางนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางได้ มันจะคลายลง จะคลายลง นั่นเองนะคะ หนักก็จะกลายเป็นเบา นั่นเองค่ะนะคะ อย่าแบก แบกไว้มันก็หนัก อย่าถือ ถือไว้มันก็หนัก วางบ้างก็ได้ นั่นเองนะคะ ทุกปัญหามีทางออกนั่นเองค่ะ มาค่ะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรทุกคนอีกคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 การงานของคุณจะโดดเด่นมากนะคะ การงานบางเรื่องบางราวปล่อยวางได้ ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง แล้วเมื่อคุณปล่อยวางได้ สิ่งที่มันจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จคือใจของคุณเองนะคะ โอกาสทางก้าวหน้าทางด้านการเงิน และการงานของคุณมาถึงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีคนมีความสุขได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านบอกอย่างนี้ และที่สำคัญนะคะ ท่านมอบความสุขมาให้คุณแล้วนักค่ำคืนนี้ นี่คือท่านให้เทวดาขี่ม้านะคะ มาบอกคุณ นี่คือม้าสีหมอก ความสำเร็จครั้งใหม่ชีวิตครั้งใหม่ของคุณในเรื่องการงานคุณจะประสบความสำเร็จ และคุณจะต้องเดินทางการเดินทางจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ เมื่อคุณรู้สึกอ่อมรู้สึกยม อย่าอยู่กับที่ การอยู่กับที่ มันก็เหมือนอยู่ที่จุดเดิมๆ ให้คุณแม้แต่นักโทษเขายังเดินเลยค่ะ เขายังเดินในห้องขังเลย เพราะฉะนั้นนี่คือการปรับฮวงจุ้ยนั่นเอง ได้ทำอะไรได้ผ่อนคลายได้รีแลกซ์นั่นเอง เปรียบเทียบแม่หมอเปรียบเทียบซะน่ากลัวเลยอะไรเงี้ย ก็เปรียบเทียบเฉยๆค่ะ <laughs> นะคะ นะคะ นี่คือนะคะสิ่งที่ท่านมาบอกคุณนั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆ คุณจะมีความสุขไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย และท่านอยากบอกอะไรคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือหกถ้วยท่านจะมามอบความสุข ลูกคุณที่คุณบอกว่าคุณยึดถือลูกคุณ ถ้าเป็นเกี่ยวกับลูกคุณ ถ้ามันยังแก้ปัญหาไม่ได้ก็ปล่อยวาง แล้วมันจะดีขึ้นเอง และถ้าเป็นเรื่องความรัก รักครั้งใหม่ตอนนี้คุณได้ถอดบทเรียน บทเรียนแห่งชีวิต บทเรียนที่ราคาแพงเขาเรียกว่าจังหวะชีวิต แล้วตำราเล่มนี้ไม่มีใครสอนนะคะ มีคุณคนเดียวที่เรียนนะคะ หนึ่งคนหนึ่งเล่ม และคุณจะต้องเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้รับรู้ได้เรียนรู้แล้วนะคะ ให้คุณรู้ไว้ว่าโอกาสความสุขครั้งใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นเหมือนหนอนผีเสื้อหนอนนะคะหนอนตอนนี้คุณไม่ใช่หนอนแล้วคุณเป็นผีเสื้อที่พร้อมจะโบยบินพร้อมที่จะมีความสุขแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือหกถ้วยจะมีคนมามอบโอกาสความรักให้กับคุณ จะมีลูกหนี้เอาเงินมาให้คุณ หรือบางคนจะได้พบรักต่างวัยนั่นเองนะคะ ความสุขเราบอกเลยว่าลูกหนี้ลูกหนี้อาจจะเป็นเจ้าของโปรเจกต์อยู่ดีๆเขาเอาเงินมาจ่ายคุณ อาจจะเป็นคุณถูกนู่นถูกหนี้ก็ได้นี่คือนะคะ นี่คือลูกหนี้เหมือนกันนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับคุณสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณนั่นเองนะคะ ขอให้คุณแผ่บุญบุญกุศลผลบุญที่คุณสร้างในทุกๆครั้งในทุกๆวันแผ่ให้ผีบ้านผีเรือนเจ้าของแต่เก่าก่อนและก็พระภูมิเจ้าที่และเทวดาประจำตัวของคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนั่นเองนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับภายในเจ็ดวันนี้ ความสุขมันจะยูเทิร์นกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายปีสำหรับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนปัญหา นะคะห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าก็คือนะคะเมื่อคุณเป็นราชินีนะคะเมื่อคุณเป็นราชินีถือไม้เท้าปัญหาให้ห้าไม้เท้าลูกน้องหรือว่าคุณอาจจะมีการนะคะอาจจะมีการไม่ลงรอยกันในเรื่องนะคะทัศนคติในเรื่องการงานก็ขอให้รู้ไว้ว่าคุณจะต้องเดินออกมาจากจุดทัศนคติที่มันทำให้คุณไม่มีอารมณ์ในการทำงานเมื่อไหร่ที่มันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันการไม่ลงรอยกันให้คุณเดินออกมานะคะแล้วกล่าวนะคะถ้าเรารู้สึกผิดเราก็ขอโทษการขอโทษก่อนไม่ใช่เป็นผู้แพ้นั่นเป็นหมายถึงว่าการยอมรับในซึ่งกันและกันขนาดพ่อแม่เดียวกัน เขาก็ยังมีความคิดเห็นที่ต่างกันนับประสาอะไรคนที่นะคะจบปริญญาตรีปริญญาโทแล้วค่อยมาเจอกันเหมือนพวกเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นให้ ให้เข้าใจเขาและเข้าใจเราลองเอาตัวเราไปเป็นเขาดูซิถ้าเราไปเป็นเขาเราก็คงคิดแบบเขาคิดแบบนี้ค่ะเมื่อคิดแบบนี้มันก็จะสบายใจนั่นเองนะคะนะคะนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกนะคะนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะปัญหาในเรื่องการงานนะคะธุรกิจในเรื่องการงานของคุณนะคะที่คุณเจอนะคะจะแก้ไขได้ไหม ขอบคุณค่ะ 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 แก้ไขได้สิคะ หรือว่าถ้าคุณเป็นงานฟรีแลนซ์นะคะ คุณเจองานแบบนี้แต่แต่คุณจะคลายงานนี้ได้ แสงสว่างในด้านการงาน คุณจะมีโชคด้านข่าวสาร เราบอกแล้วไงว่างานใหม่ งานใหม่ ถ้าคุณได้งานใหม่หรือธุรกิจใหม่ มันก็จะต้องมีประสบปัญหานะคะ มันมีการแก้แล้วแก้อีกนะคะ โปรเจกต์งานอะไรไม่มีใครทำครั้งแรกแล้วจะประสบความสำเร็จ จริงไหมคะ ขนาดคุณเขียนกอไก่ คุณก็ยังเขียน ฝึกเขียนตั้งแต่ตอนแรกมันก็ยังไม่สวยเลย เพราะฉะนั้นโปรเจกต์งานหรืออะไรที่คุณลงมือทำ มันก็ต้องมีข้อผิดพลาด เมื่อมีข้อผิดพลาดคุณทบทวน ทบทวนไต่ตองให้ดีแล้วสิ่งที่ได้มามันจะล้ำค่า นี่คืออะไรคะ นี่คือลูกแก้วสารพัดนึก นี่คือสองไม้เท้านะคะ งานใหม่ของคุณ คุณจะได้ทำงานงานที่สอง งานที่หนึ่งของคุณนะคะ มันนิ่งแล้ว มันดีอยู่แล้ว แล้วงานที่สองเป็นงานใหม่ๆ เป็นงานที่คุณอาจจะไม่เคยจับเลยก็ได้ แต่งานนี้มันก็จะนำพาให้ชีวิตคุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นะคะ สิ่งที่คุณพัฒนาอยู่ สิ่งที่คุณลงมือทำอยู่นั่นเอง คุณจะได้รับข่าวสารงานใหม่ๆ ในโลกออนไลน์ หรือบางคนนะคะ ทำอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันกำลังจะดีขึ้นดีขึ้น แต่ก็ยังมีประสบอุป เอ่อ ประสบปัญหาอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรค่ะนะคะ ทุกคนก็เจอปัญหานะคะ ไม่มีหน่วยงานไหนไม่เจอปัญหา ไม่มีบริษัทไหนไม่เจอปัญหา นั่นเองคิดแบบนี้แล้วคุณจะสบายใจแล้วคุณจะโล่ง แล้วเอาตัวเองไปโฟกัสในจุดที่ควรโฟกัสเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ นี่คือลาราชินีมหาราณีพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าใครมีครอบครัวครอบครัวคุณจากที่เคยเป็นหามีปัญหาลูกคุณอาจจะสร้างปัญหานิดๆหน่อยๆแต่ถ้าคุณปล่อยวาง เมื่อคุณปล่อยวางความสุขก็จะเข้ามาหาคุณเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ครอบครัวของคุณ คุณเป็นแม่ที่ดีอยู่แล้ว คุณเป็นผู้หญิงที่ perfect อยู่แล้ว ยิ่งสามีของคุณ คุณได้สามีที่ดีด้วยซ้ำ ถ้าคนมีครอบครัว แต่ถ้าคนที่เป็นผู้หญิงโสด คุณจะมีโอกาสนะคะ ได้เจอคนใหม่ คนใหม่หรือคนเก่าเลือกที่คุณจะเลือกเอานั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือ ดี เอ็ม Page ความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นผู้ให้นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่ให้คนเสมอ จำไว้นะคะ การเป็นผู้ให้มันดีกว่าการเป็นผู้รับเสมอนะคะ การเติมเต็มให้คนอื่น คนอื่นเขาก็จะชื่นชมและคำขอบคุณ คำขอบคุณมันจะนำพาความอุดมสมบูรณ์มาให้คุณจำไว้นะคะ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ให้คุณจะได้รับมากกว่าผู้รับนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือนะคะ นี่คือ The Empress นะคะ เป็นพระแม่ธรณี เป็นพระแม่ ลักษมี เป็นพระแม่อุมา อะไรก็ได้นะคะ ที่มีแต่ความให้และก็ความรุ่งโรจน์แสงสว่างในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนับจากวันนี้ภายในเจ็ดวันนี้ อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง โอกาสใหม่ๆอยู่ข้างหน้าคุณ ธุรกิจงานใหม่ที่คุณวางไว้เป็นธุรกิจที่สองแล้วล่ะค่ะ บางคนมีสองธุรกิจแล้ว นั่นเองนะคะ คุณได้ลงมือทำแล้ว คุณเป็นคนที่ทำงานจริงจังมาก เป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนพูดตรงๆ ประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านการเงิน ในด้านการงาน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นับจากนี้คุณจะไม่มีความใจร้อนแล้วค่ะ คุณได้เรียนรู้นะคะ ว่าทุกคนก็มีอุปสรรคปัญหา และคุณได้มีตำรานะคะ ตำราชั้นเอกสำหรับคุณแล้ว สำหรับนะคะ นี่คือ King King of Swords ราชาถือดาบ ราชาผู้มากไปด้วยบารมี จงนำบารมี จงใช้บารมีของคุณให้เกิดประโยชน์ นั่นเองอย่าใช้บารมีในทางที่ไม่ถูก ทางที่ไม่ชอบ ทางที่ไม่ควรนั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนนะคะ ท่านมาบอกนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบ้านคุณหลังนี้ คุณจงเคารพและศรัทธาในบ้านหรือคอนโด หรือบ้านเช่าที่คุณอยู่ณตรงนี้ ท่านกำลังมอบโชคลาภก้อนใหญ่ให้คุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เนี่ยค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือหกเหรียญ คุณจะได้มีโชคลาภ เงินจะเข้าภายในเจ็ดวันนี้ คุณจะมีโชคลาภทางด้านการเงินและการงานความสุขครั้งใหม่ สิ่งที่คุณปรารถนาอะไรที่มันยังแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยวาง เดี๋ยวมันจะแก้ไขได้ด้วยตัวมันเอง ถ้าเราตั้งใจที่จะแก้ไขบางเรื่องมันก็แก้ไขไม่ได้ มันสุดวิสัยก็แค่ก็ขอแค่ให้ปล่อยวางเท่านั้นเองค่ะ แล้วนี่คือหกเหรียญ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเติมเต็มตัวเองได้เต็มที่แล้ว ก็อย่าลืมเผื่อแผ่ให้คนอื่น พรุ่งนี้อย่าลืมทำบุญหรือคืนนี้อย่าลืมวันนี้เป็นวันโกน อย่าลืมสวดมนต์ อุทิศผลบุญกุศลให้กับสัตว์ทั้งหลายสัมภเวสี หรือว่าเปรตทั้งหลาย หรือว่าผีบ้านผีเรือน ทำตั้งแต่คืนนี้ ไม่ใช่ว่าแม่หมอมาบอกทีคุณทำที ไม่ใช่นะคะ ยิ่งคุณทำบ่อยๆ บุญกุศลนี้จะนำพาให้คุณได้รับแต่ความโชคดีนะคะ นี่คือหกเหรียญค่ะนะคะ คุณจะได้รับเงินแน่นอนค่ะ คุณจะได้รับเงินภายในเจ็ดวันนี้ค่ะนะคะ ความรุ่งโรจน์ในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะนะคะ แล้วท่านอยากจะบอกอะไรคะ ขอให้สรุปมาเลยค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ สิ่งที่คุณเจอมานะคะ บางคนนะคะ แอบทำอะไรหลบหลบซ่อนๆอยู่เห็นไหมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อร้ายนะคะ การเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือ อย่างเช่นแม่หมอก็ทำอะไรหลบๆซ่อนๆเหมือนกันนะคะ เพราะการอ่านไพ่นะคะ หมายถึงว่าการทำธุรกิจที่ไม่ได้บอกใคร การเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็คือเจ็ดดาบนะคะ แล้วก็การบางคนเจ็ดดาบก็คือการทำธุรกิจสีเทา บางคนนะคะ การทำอะไรที่เป็นเสี่ยงๆที่ยังไม่กล้าบอกใครก็ได้นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ ก็ดีค่ะ ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็อย่าเพิ่งบอกใครนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจสีเทาให้คุณเดินออกมานั่นเองนะคะนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณทำงานอยู่เบื้องหลังคุณจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำงานเบื้องหน้าตอนนี้อย่าพึ่งนะคะ ถามว่าคุณจะได้เฉิดฉาย คุณได้เปิดตัวไหมได้เปิดตัวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับมานี่คือหนึ่งดาบค่ะ หนึ่งหนึ่งมาเลยค่ะคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะนะคะ เมื่อคุณคุณจะได้ประกาศศักดาความเก่งของคุณสักทีนะคะ ที่คุณหมกเม็ดมานานนั่นเองนะคะ คุณมีของดีในตัว แต่คุณยังไม่กล้าแสดงออกและนะคะ บางคนแสดงออกแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เปิดเผยให้เป็นที่ประจักษ์ในแวดวงสังคมองค์กรของคุณนั่นเองค่ะ ทุกคนนะคะ บางคนนะคะเป็นกังวลถ้าคุณเป็นแม่นะคะ ถ้าคุณเป็นแม่คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องลูกนะคะ อันนี้เรารู้เลยนะคะ เพราะว่ามันขึ้น ดี เอ็ม Page แล้วลงมาเป็นอะไรคะ เป็นแปดเอ้ย เป็นเก้าไม้เท้าการนอนไม่หลับมีความเป็นกังวลเป็นเรื่องเรื่องของลูกของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าคนเป็นแม่นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดคุณก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวธุรกิจของคุณมันเริ่มแรกมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงเท่านั้นเองค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณไม่มีความเป็นกังวลหรอกค่ะ คุณจะมีความเป็นกังวลน้อยมาก เพราะคุณไม่ต้องเป็นกังวลอีกต่อไป ความสำเร็จมันอาจจะมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณคือ ราชาถือดาบนั่นเองค่ะนะคะ คุณสามารถปราบลูกน้องของคุณได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่มันแก้ไขได้เร็วก็แก้ไข ปัญหาไหนที่มันแก้ไขยังไม่ได้ก็ปล่อยวาง เห็นไหมคะ แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมในทุกเรื่องราว ในทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคุณรู้จักปล่อยวาง อ๋อ อันนี้มันยังแก้ไขไม่ได้นะ ไม่เป็นไร ผ่านไปก่อน อันนี้มันแก้ไขได้ก็แก้ไข เห็นไหมคะ ถ้าคุณมีก็ข้อสอบอยู่หกสิบข้อแต่คุณเลือกทำข้อเดียวทั้งที่ข้อนั้นก็มีคะแนนแค่หนึ่งคะแนนเหมือนกัน แล้วคุณทำแล้วมันปวดหัว สุดท้ายคุณก็ทำอีกห้าสิบเก้าข้อไม่เสร็จนะคะ ถ้าคุณรู้จักปล่อยวางแบบนี้นะคะ อะไรที่เราแก้ไขไม่ได้ในตอนนั้นก็ไม่ต้องแก้ และสิ่งที่ได้มาคือความยุติธรรม จำไว้นะคะ ของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรามันจะมาเป็นของเราในเมื่อเวลาที่เหมาะสมและคู่ควรของทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาเมื่อคุณมีความพร้อม ความเหมาะสมและคู่ควรกับสิ่งสิ่งนั้น นั่นเองค่ะนะคะ ความยุติธรรมของคุณมาถึงแล้วนะคะ อย่าคิดว่าความยุติธรรมไม่มีจริง ความยุติธรรมมีจริงค่ะ และนี่คือสิ่งที่นะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือ นะคะ นี่คือ The World โลกใบใหม่ โอกาสใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ นี่ค่ะ คุณแม่ คุณลูก คุณพ่อ ความสุขครั้งใหม่ บางคนจะได้ไปต่างประเทศ นี่คือไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบที่ เจ็ดสิบแปด นั่นเอง โลกใบใหม่ ความสุขครั้งใหม่ของคุณ บุญกุศลของคุณนำพาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนเจ้าของแต่เก่าก่อนพระภูมิเจ้าที่ต่างๆ ท่านกำลังส่งให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ไม่ครั้งใหญ่แบบที่คุณไม่เคยคิดว่านะคะ คุณจะได้รับมาก่อนนะคะ แต่เรื่องบางเรื่องอันไหนมาก่อน อันไหนมาหลังก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวรับความสุขได้เลย บ้านหลังนี้ท่านมอบแต่ความสุขให้กับคุณ และนี่คือ The World ความสุขครั้งใหม่ในชีวิตคุณ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำ ถ้าบางคนอยู่ต่างประเทศ คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ความสุขใหม่ๆ ธุรกิจงานของใหม่ของคุณกำลังจะโชติช่วงชัชวาลนั่นเองนะคะ นี่คือไพ่สำหรับคุณค่ะ ไพ่ที่ผีบ้านผีเรือนเจ้าของแต่เก่าก่อน และพระภูมิเจ้าที่ท่านมาบอกคุณให้คุณเตรียมรับโอกาสใหม่ ถ้าคุณโชคดีได้เห็นนะคะ คลิปนี้ในเร็ววันนี้ นั่นแสดงว่าภายในเจ็ดวัน ชีวิตของคุณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะได้โปรเจกต์งานก่อน หรือว่าอาจจะได้โชคลาภก่อน หรือว่ามาพร้อมกันก็ได้นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ